เชฟลี่มีอะไรมาให้เล่นมา
ไม่เล่น
เล่นก่อนเล่นก่อน
ก่อนเล่นหน่อย
โหสาถือมาขนาดนี้แล้วอ่ะปิดตาก่อน
อ่า โอเค
อยากรู้ว่าเชฟอ่ะจะเจ๋งแค่ไหน เดี๋ <coughs> ยวจะเอาวัตถุดิบสิบอย่างมาให้ชิมแล้วก็ปิดตาชิมแล้วต้องตอบให้ได้ว่าคืออะไรให้โอกาส ทายได้อย่างละสองครั้ง
ไม่เห็นเหรอ
โอเคค่ะ
อ่า
ไม่เห็น
ที่จริงอ่ะ
มองจากใต้ตาเห็นไหมเนี่ยเนี่ยตรงใต้จมูกเห็นไหมเนี่ยอ่านี่นะปิดปิดทับด้านล่างอีกทีนึงอ่าใส่เลยใส่เลยปิดทับด้านล่างอีกทีนึงมาโอเคอย่างแรกซอมอ่ะ
เฮ้ยมันไม่เห็นหรอกมันไม่เห็นหรอก
กินเองก็ได้
ลูกชิ้น
มันง่ายไปมั้งลูกชิ้นหมูอ่ะ
เออลูกชิ้นหมูง่ายไป
ไม่ใช่เหรอ
ง่ายไป
ลูกชิ้นเอ็นหมู
ไม่ใช่
ลูกชิ้น
หมดแล้วเลยสองครั้ง
ผิด
ลูกชิ้นอะไรอ่ะ
ลูกชิ้นไก่ผสมหมู
โอ้ย ลูกเดือยเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลูกเดือยเลยเหรอ
ตอนแรกเราเห็นเรายังนึกว่าเลิกเดือยเลย
ไม่ใช่ลูกเดือยเหรอ
บอกแล้วเกมนี้มันไม่ง่าย
เอ
โอ้ยมันยากอ่ะ
อ อะไรเนี่ยเป็นเชฟโอ้โห
ทุกคน อ๋อ ไม่น่าใช่ทีมงานไม่
อ้าว
อ้าวไม่ทราบ
<laughs> ทีมงานทีมงานไม่น่าจะลงทุนแช่ข้ามคืน
อ้าว
อ่
อ้
อ่า
า
าว
อาจจะทำผิดก็ได้ไม่แช่ไง ก็ไม่แช่ไง
อะไรอ่ะ
เราไม่รู้วิธีทำเราแค่เอาเอามันให้มาให้กินเฉย
ทำไม่ถูกก็ได้
ทำไม่ถูกหรอกทำไม่ถูก
จริงเหรอก็ไม่รู้แล้วอ่ะข้าวบาเล่เหรอ
ใช่ก็ถูก
จริงเหรอแล้วทำยังไงเห็นเห็นตะกี้แป๊บเดียวเองนะ
จริงเข้ามาเลย ต้มอย่างเดียวมันต้องแช่ด้วยเหรอ
ที่เตรียมกันอ่ะ มันหอมๆแต่มันก็ขมเป็นผักใบเขียวแหละมันมีเนื้อมันเป็นเนื้อคล้ายๆแบบพวกผักใบเหลียงอ่ะเป็นเป็นผักที่มันมี body
อ่า
ปวยเล้ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เอาละ
ยากละ
เอ
เอ้
เหมือนโดนเอามาแกล้ง
ย
อ
อะคะน้า
อ่าผิดนะครับสอง
อ่า
จริงเหรอ
งานใช่ครับ
<laughs> มันคือ
แมว
ไม่ใช่ผักเหลียงแต่มันคือผักเหลียง
เอาคือผักเหลียงอ่ะหูยเสียดาย
ไม่หลอกก็หลอกเหลียงเขาเรียกไป
<laughs> ก็ ตอบตอบใบเหลียงใบเหลียงใบเหลียงผักดิเออว่ะใบเหลียงโอ้
ก็นึกก็นึกว่าหลอกไง นึกว่า ก็นึกว่าหลอกไง
ไม่เหลียงไม่เหลียงไม่เหลียง
พามึนกันหมดเลย
กินได้ใช่ปะเนี่ย
กินได้
อ่ะอะไร
ไอ้
texture เป็นไง
หยุยหยุยเต้าหู้ค่ะ
เต้าหู้มันง่ายไปมั้ง
ไม่ใช่
ในตระกูลเต้าหู้แหละตระกูลถั่วเหลืองอะ ฟองเต้าหู้
ใช
ใช่เหรอ่เย้ ถูกหรือผิด
ถูก
อ๋อ
อย่างนี้ดีกว่านี้ดีกว่า
เอาใจช่วยดีนะคะ
นี่กินนี่แล้วเหรอ
อืม
กินได้ไหมเนี่ย
อะไรเหรอ
มา ไม่ต้องกัดหมดนะกินสี่สามสองอ่ะ
ชีส
ชีสอะไร
พาเมซาน
อ่าผิ
อ่า
ด
ผิดอ่า
มันง่ายไปไหม
ถูก
อ้าว
อ้าวใช่เหรอ
จริง พาเมซานชีส
เอ้า
นะ
อือหือ
อ่ะพร้อมครับสี่สามสอง
อืมอือหือด้วยไม่กล้ากิน อืมขมปีกินได้ปะเนี่ยฝาดด้วย
<laughs>
ตะลิงปิง
เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่หรอ อะไรอ่ะ
มะกอกป่าที่เขาไว้ตำส้มตำอ่ะ
โอ้ยากมากแพ้เลยก็ว่าคุ้น
เฮ้ยสามสามแล้วเว้ยได้แล้วสามสามอันนี้มันไม่ใช่วัตถุดิบซะทีเดียวแต่อะโอเค
เออ
ๆหรือมันกินได้หรือเปล่า
อันนี้กินได้อันนี้กินได้อันนี้กินได้
ได้ได้
แต่ทำถูกหรือเปล่าไม่รู้
เออ
อืม
แยกแยก
ไส้กรอก
อ่าใช่ใช่ไส้กรอกใช่ไส้กรอกถูกแล้ว
ง่ายไป ไปก่อนอยู่แล้วแหละ
ไส้กรอกก็หนึ่งถึงแต้มเนื้อวัว
ไส้กรอก
ไส้กรอกวัว
แค่นี้เลยเหรอ
ไส้กรอกหมู
เอาไปก่อนอะไร
เอาเอาอะไร
เอาอะไร
วัว ลมควัน
โอ้โหรู้ลึกว่ะ
แถมให้ด้วย
ถูกต้องนะครับเออไส้กรอก
เย้
วัวเยอรมันอ่ะอันนี้ใบ้ให้นิดนึงว่ามีสองอย่าง
หรอ
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
หรอหนึ่งอย่างเหรอ
หรอแสดงว่าไม่ใช่
อันนี้ตอบไม่ยังนี่ตอบไม่ยัง
เออ
อ่า
<laughs> พูดพูดเฉย
อ๋อ
อ๋อ
ๆก็เป็นตระกูลถั่วอะถั่วกับ
อ่า
อืม
ผักอะ
อ่า
อืม
ถั่วลันเตา
อ่าส่วนเตาหนึ่ง
อ่าหนึ่ง
อืมอีกอย่างหนึงอ่ะ
อีกการหนึ่งอ่ะ
ถูกไหมลันเตา
อีกการหนึ่งก่อนสิ
อีกอย่างหนึ่งก่อน
บอกกันดิ
มันหมดแล้วพี่
อ่าให้อีกที
แล้ว
อีกอีก
ให้อีกที
มันเอาสองอัน
ทีไหม
ให้อีกที
มาจะไปรู้ไหมอะ
เออเงินแยกไปแยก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 
แยกอะแยกประเภทอ่ะอันนี้ประเภท
แยกแยกแยก
ไม่ใช่หรอ
แรก
ประเภทที่หนึ่ง
อันนี้ประเภทที่หนึ่ง
หรอ
อ่ะอันนี้อันที่สอง
ถั่วแขก ใช่ไหมไม่ใช่ขำไม่ใช่
ตอบแล้วตอบแล้ว
แค่พูดเฉยๆ ถั่วลันเตา
อ่าส่วนเรากลับ ก็ถูกแขกไปสิ
เออถั่วแขกอะถั่วแขกอะถั่วแขก
อ่า
ผิดจ้ะ
ผิด
จริงเหรอพี่หมดเลยเหรอ
ผิดหมดเลย
แย่ละ
ใบให้ใส่ไข่เจียว
เออใส่
อืม
เออ
ไข่เจียวใส่ไข่เจียว
ผักชีอะ
<laughs>
เอาไหมล่ะตอบไหมล่ะ
ตอบไหมล่ะเออ
ตอบไหมล่ะ
เออตอบไหมล่ะ
ไม่เอาไม่ตอบชะอมไง
อ่าตอบไหม
เออ
ตอบ
อ่าชะอมหนึ่งกับ
ยอดกฐินเนาะ
เฮ้ยเฮ้
เนยไม่
ย
ใช่ยอดกฐิน
อ่า
ไม่ใช่จ้า
ชะอมก็
อ้าว
ไม่ใช่จ้า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
มันคือดอกสโหนกับดอกกระจร
อ๋อ โอเค
มาพร้อม
ป่ะ
อันที่เก้าครับ
เส้นบุกไม่ใช่เส้นแก้วเส้นแก้ว
ตอบอะไรเป็นแก้ว ชัวร์นะ
ไม่ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
เอาเอาเอ้ย
เอ้ ย
มันเป็นตระกูลเส้นไหม
ไม่รู้สิ
ไม่รู้ ไม่รู้
เส้นแก้ว
เส้นแก้ว
ตอบยัง
อืม
อ่ะอันนี้ถูกต้องคร
ครั
บั
บเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เออ
อันนี้คะแนนเท่าไหร่อยู่แล้วเนี่ย
อะไรนะ
ถูกผิดห้า อันสุดท้าย
มีกี่อันอ่ะสุดท้ายแล้วเหรอ
สี่สามสองดูดิจะได้มากกว่าห้าไหม
อืมเยอะด้วย
มันมันไม่ขาด
กะให้อิ่มอ่ะ
มันไม่ขาด
อะไร เห็ดเหรอ
เห็ดว่ะ
ตอบเหรอ
ไม่ถามถาม
ตอบไหม
อ่า
เห็ด เนี่ยแอบจับ react เราอีกแล้วเราก็ไปเผย
เออ
เห็ดหูหนูดำก็
อ่าตอบไปแล้วครับ
เอ อ ไม่ใช่ครับ
ครับหนึ่งครับ
หน้าตาเหมือนไส้เป็ดอ่ะ
เออ
เออ เออว่ะหน้าตาเหมือนไส้เป็ดจริง
เออใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
จริงเหรอหน้าตาเหมือนไส้เป็ด
เออ
เครื่องในไม่น่าใช่มันไม่มีกลิ่นคาวทีมงานไม่น่าจะล้างกลิ่นคาวไปได้หมด
อ้าว ก็บีบเหมือนไก่ไง
มันคนละอัน
ไก่ยังไม่มีคาวเลย
เออ
มันคนละอันวุ้น
จะวุ่นเฉยๆใช่ไหม
วุ้นอะวุ้นเฉยๆอะพี่วุ้น
อ่ะเปิดดูเลย
อืม
เอาหมดแล้วเหรอ
แล้วแล้ว
อะไรอะ อ๋อ อะไรวะเนี่ย อะไรอะ อะไรอะ
เส้นเนี่ย
นี่อะไร
บะหมี่โอ๊ต
เออ
อ๋อโอ้ย ไม่เคยกินเลย
อันนี้ยากนี่ยากอันนี้ยากจริง
มันยากมาก
ยากจริงทั้งหมด ถูกห้าผิดห้าได้ครึ่งหนึ่งนี่ก็สุดยอดแล้ว
เอามงขึ้นไป
เออ